เก็บผักกาดหวาน กินสดเด้อพี่น้อง ผักกาดหวานหรือผักกาดหิ่นพี่น้อง อีกสายพันธุ์นี่สายพันธุ์ใบหยักใบใหญ่ สายพันธุ์นี้กินอร่อย ยายเมย์เก็บกินทุกปีจ้ะ กินกับลาบกับป่น เป็นผักที่กินสดพี่น้อง กินสดๆ เลย กินสดๆ แซ่บพี่น้องจ้านี่ ออกหินๆ จักหน่อย หวานๆ หินๆ สำหรับปากยายเมย์เนาะ ดูนะ อุ้ย งามคักพี่น้องจ้า ปีกายข้อยละบ่ได้เก็บหลายปานนี้ ข้อยบ่พ้อหลายปานนี้ปีกายนี่ ข้อยสิพ้ออันน้อยๆ ปีนี้มันออกหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บ อ้อ ก่อนกินก็ศึกษาเบิ่งเด้อ ยายเมย์เคยเก็บเคยกินเด้อพี่น้อง จั่งเก็บนี่ แซ่บพี่น้องจ้า อร่อย เป็นผักที่กินสดเด้อจ้าพี่น้องจ้า หรือใครสิอยากเอาไปลวกก็ตามแต่ผู้เพิ่นอยากลวกเนาะ นี่ แซ่บจ้ะ